สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เซียนนกนะครับกำลังหานกต่อครับพี่น้องครับ ซึ่งโทรมาหาผมเนี่ยโอ้โหไม่ต่ำกว่า สิบคนนะครับที่บอกว่าให้หานกทั้งมาขอแบ่งนก นะครับ หลายๆคนนะครับโทรหาผมผมก็ไม่มีนกจะให้นะครับพี่น้องครับก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงก็เลยนึกขึ้นได้นะครับว่ามีอยู่ ค่ายหนึ่งนะครับที่ นกนั้นเยอะนะครับผมก็เลยคือไม่ได้มาหาท่านนานแล้วนะครับน่าจะเป็นปีกว่าๆแล้วมั้งครับนี่ไม่แน่ใจน่าจะปีอะครับปีได้นะครับก็เลยแบบว่า อ่า มาดูซิครับทีนี้พอมาแล้วก็ตกใจเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ตกใจเลยนกตรงนี้ครับมานี่ก็คือไม่เคยผิดหวังนะครับนกนี่เยอะมากนะครับเกือบห้าสิบหกสิบตัวนะครับแต่ละครั้งที่ผมมา ว่าจะมาหานกให้พี่น้องนี่แหละแต่พอดีมาวันนี้ก็ ผมว่านับตัวได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ายังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของค่ายนะครับผม นี่ครับเจ้าของค่ายอ้าวโอ้โหพ่อเปียกครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาไปพ่อสบายดีไหมครับนี่ช่วงนี้
<laughs> ก็ไม่ค่อยสบาย
เป็นยังไงพ่อ
มันขาอ่อน
ฮะ
ขามันไม่ค่อยมีแรง
อืมขาไม่ค่อยมีแรง
ครับ ขาไม่ค่อยมีแรง
แล้วนกไปไหนหมดพ่อ
นกตอนนี้ ปล่อยไปปล่อยที่บ้านนี่ละ เกือบยี่สิบ
ปล่อยเกือบยี่สิบตัว
ปล่อยไป เกือบยี่สิบตัว
ทั้งนกใหม่ทั้งนก
ทั้งนกใหม่นก ขวบนกฝึกนกอะไรปล่อย
โอ้
แล้วก็ไปฝาก ทีมงาน
ทีมงานไว้
ไว้ นกต่อนก ตัวไหนมันที่ที่คัดไว้ที่มันชัดๆเลยฝากเขาไว้
อ๋อ
ครับ
ผมเห็นตอนนี้เหลือทั้งหมดกี่ตัวพ่อที่ที่อยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้เหลือทั้งหมดอยู่นี่หกตัว
หกตัว
ครับ
ครับ
เป็นนกใหม่นกใหม่
ถือว่า
อ่านกนกฝึก นกฝึกตัวหนึ่งที่เก็บไว้ที่ต่อได้อยู่
อ๋ออยู่อยู่แถวนี้ใช่ไหมพ่อเนาะ
อยู่ตรงนี้
ครับ
ที่ว่ามันเป็นขนเพชรขน
อ๋อ
เก็บไว้ได้ห้าตัวแล้วออกฟันแรกได้เลย
อ๋อก็คือได้เก็บเฉลยได้ห้าตัวแล้ว
ห้าตัวแล้ว
โอ้
แล้วก็มาพักมาหยุดเพราะว่าคนมันไปไม่ค่อยได้
อืมครับผม
ไปวันแรกก็ได้เลย วันสองก็ไปได้อีกวันสามได้อีก
โอ้
ต่อวันเลยนะครับ ตัวนี้ตัวตัวที่ว่ามีขนเนี่ยแมว
ก็เลยเก็บไว้
ก็เลยเก็บไว้
อืมครับเหลือแค่ห้าหกตัวเท่านั้นตอนนี้จากนกสี่สิบห้าสิบได้เนาะพ่อเนาะ
หกตัว ครับ
โอ้โห แล้วที่เอาไปไว้ที่ค่ายทีมงานนี่นกต่อประมาณกี่ตัวพ่อ
นกต่อ ทั้งนกต่อนกใหม่นกฝึก
นกฝึก
ทั้งนกยังไม่ฝึกเพราะว่ามันมันเป็นนกที่เข้าขวบที่คัดไว้
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าพร้อมฝึกได้
พร้อมฝึก
พร้อมฝึกแล้วกับนกต่อ
นกต่อ
นกต่อเอาเอาคือเอาเฉพาะนกต่อพ่อนกต่อประมาณ
นกต่อนี่ เอ๊ะมัน จะนับยังไงล่ะ
<laughs> เอาประมาณพ่อประมาณถึงถึงหกเจ็ดตัวไหมพ่อ
ทั้งทั้งมีมีคนมาเอาไปแล้วก็มีนะ
โอ
พอ้ออกไปนกนกหลิว
ครับ
หลิวเฟือง นกต่อ แล้วก็นกเออเออนกหลิวเสียงเพราะเสียงเล่น
ครับแต่ว่ายังคือพูดง่ายว่ายังเหลืออยู่เนาะยังคือยังเหลืออยู่
หนู ยังมีเหลือ ยังมีเหลือ
แต่ไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ตัวใช่ไหมพ่อ
ครับครับไม่แน่ใจเพราะว่าผมบอกเลยว่าให้ ถ้า
สามารถขายได้เลย
ขายได้เลย
เออ
เพราะว่าไปฝากเขาก็ก็เกรงใจ
ก็เกรงใจ
ทีมงานเขา
อ่าก็คือ ให้ให้ทีมงานขายเป็นค่าข้าวค่าหัวอาหารไปนะพ่อเนาะ
ครับ ค่าข้าวค่าอาหารเขาก็เลี้ยงไว้นั่นแหละก็ยังไม่ได้ไปดูหรอกมันมัน
อืม
ยังไม่มีเวลาไปดู
ครับ
ก็มีแต่สอบถามกันเขาก็ว่าเหลืออยู่นั่นแหละแต่
โอ้ โห ครับ อาการมันเป็นยังไงพ่อเอาถามหน่อยอาการของพ่อเนี่ยอาการขามันไม่มีแรงครับหรือยังไง
ยังไงครับ มันอ่อนแรงตอนนี้กำลังพักฟื้นกำลัง กายบำบัด
โอ้
ตั้งแต่ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมานั่นแหละ
โอ
ที่ที่พูดให้ฟังนะ
้
ที่พูดให้ฟังนั่นแหละ ว่าฉีดวัคซีนแล้วมามาเป็นขาไม่ค่อยมีแรง
ฉีดวัคซีน อืม
มันก็เลยทีนี้มันเดิน
มันเป็นผลพวงมาเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับมันค่อยซึมซึมซึม มาทีนี้มันก็เลย
ครับ
เลยพักตัวเองว่ามันไปมันไปลำบาก
ครับ
หายใจก็เหนื่อย แล้วทีนี้เส้นเอ็นก็มา มาตึงมายึด มันจะทำอะไรก็ลำบาก
อืม
หายใจก็ไม่อิ่ม
ครับ
ต้องเอาซื้อเครื่องออกซิเจนมาไว้ประจำตัวด้วยนั่น
อู้ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
ครับ
โอ้โห
ซื้อซื้อออกซิเจนมา ซื้อถังออกซิเจนมา ไว้เฉพาะตัวเอง
เอากี่เข็มแล้วพ่อนี่สอบถามกี่เข็มแล้วครับนี่
สองเข็ม
สองเข็มเองได้เรื่องเลย
สองเข็ม ได้เรื่องเลย
<laughs>
ไม่เอาแล้วเข็มสาม
ไม่เอาแล้วใช่ไหมพ่อ
ใครจะว่ายังไงก็
โอ้โหเนาะ
ไม่เอาแล้วเพราะว่าสภาพ
มันเกิดกับเราแล้วมันมันก็กลัวเนาะพ่อเนาะอ่า
มัน มัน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 ไม่ใช่มันหมายถึงว่าเกิดถ้าเราไปเข็มสาม เกิดมันมีผลต่อเราอีก ตายแน่นี่เที่ยวนี้ตายแน่
อ๋อครับก็เลยแบบว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็เลยบางเอานกบางลง
<laughs> ครับ
ก็เลยเอาไปให้ทีมงานเขาดูแลให้
ครับโอ้โหเหลือห้าตัวเด็ดๆเลยห้าหกตัว
เลี้ยงให้ เอาไปหมดนะนั่นนี่
ครับ
เอาไปหมดเลยนะ
ครับใช่ครับพี่น้องครับดูครับพี่น้องครับนกหายไปหมดเลยครับตรงนี้แต่ก่อนคือแบบ เต็มหมดเลยนะครับนี่แถวเนี้ยครับ <laughs> นกเต็มหมดเลยตอนนี้โล่งแล้วครับผมไม่มีอะไรเลย
ไม่พวกที่มาห้อยนี่เอามาทีหลังเอากลับมานั่นนี่
นะครับ อ๋อพวกที่
เอาไปทั้งหมดเลย
ครับ
เหลือแต่กรงเปล่า
อ๋อ
ไว้ในห้องนุ่น
ครับ
เอาไปหมดทีนี้คิดถึงคนเลี้ยงนกเนาะ คนเคยเลี้ยง
ครับมันอยากได้ยินเสียงทีเนี้ย
ตื่นเช้ามาเงียบเช้ามาเงียบ
อ๋อหมายถึงว่าเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลย
<laughs> อันนี้กลับตามไปเอามาอีกคืนมา
บอก กลับเอามาไว้ฟังหน่อยได้บ้างนี้
อืมครับผม
แต่ทีมงานเพื่อนฝูงเขาก็ บอกว่าจะไปเลี้ยงไว้ให้เขาก็ห่วงสุขภาพเรา
ครับ
กลัวเขา กลัวเราเป็นอะไรไปเปิดไม่มีคนไปต่อนกด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
เขาก็อยากให้เราไปมันสนุกสนานอะไรคุยกันไปมัน
ครับผมครับผม
ฮะ
ครับ
เขาก็เลยเอาไปเลี้ยงมาจะไปเลี้ยงไว้ให้
อืม
แล้วก็ พอดีไปเลี้ยงไว้พักหนึ่ง มันไม่มีเสียงนกเลย นกที่ปล่อยมันก็ขัน ขันอ้อมบ้านเนี่ย
อืม
นกอยู่บ้านไม่มี
ครับ
ก็เลย พอสุขภาพเริ่มดีขึ้นหน่อยนึงก็ พอได้ออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
พอได้เรายกยื้อขึ้น เอา กรงนกแขวน
นกแขวน ครับ
ยื้อลงเอามาได้ยืดแขน
ครับแล้วก็นกมันเป็นความสุขทางใจด้วยมันจะเป็นยาใจพูดง่ายๆว่าเป็นยาใจช่วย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 ได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับบางทีเราเหงาเราก็ได้
นะครับ
นั่งดูแล้วเอาลงมาให้อาหารมั่งให้อะไรมั่ง
ครับ อืมครับ
มันก็เป็นความสุขเรามั่ง
ครับทีนี้เดี๋ยว
ก็เลยได้เอากลับมา
ถ้าเกิดจะแบ่งนี่ห้าหกตัวนี่ยังไงพ่อหรือยังไง
พวกนี้เป็นนกที่รักมากๆรักมากๆเลยไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่ามันจะขันหรือไม่ขัน
โอ้รักมากๆนะครับ ครับ ครับก็เลย
พวกนี้เป็นนกต่อที่
พวกนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ายังไม่แบ่งพวกนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ถ้าอยากได้ก็มี นะ ก็คงจะแบ่งได้สักตัวหนึ่ง
แบ่งได้สักตัวหนึ่งครับแต่ว่าถ้านกอยู่นู่นแบ่งได้เลย
ให้ให้ทีมงานแบ่งได้เลย
อ๋อ
เพราะว่า ก็ เกรงใจ ทีมงานเขา
อ๋อครับครับ
เกรงใจเพราะว่าถ้าถ้าเข้าไปเลี้ยงให้อย่างเงี้ย ให้เขา ใครจะซื้อก็ให้เขา
อืม
ปล่อยเลย ถ้าอยากปล่อยนะแต่เขาก็โทรถามเราอีกเหมือนเดิมแหละ
ครับ ครับ
ปล่อยยังไงก็เอาไปเลยอย่างนั้น
ครับ
ในบ้างงั้น ใครอยากได้ก็ไปเอาเลยในบ้างงั้น
ครับ
ปล่อยให้เขาเลย
แล้วถ้าเกิดทีมงานสนใจนี่จะต้องติดต่อทางไหนพ่อจะต้องติดต่อพ่อหรือว่าติดต่อทางนู้นหรือยังไงเอายังไงดีครับ
ติดต่อมานี่ก็ได้เดี๋ยวจะโทรหา
อ๋อ ครับครับ
ติดต่อมาหาพ่อนี่ก็ได้
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะโทรหาเขาก็ได้ มีคนสนใจนะเดี๋ยวเขาจะไปดูนะจะไปบอกเขาเขาเตรียม ให้ไปให้นกตัวไหนจะปล่อยมั่ง
ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องยังไงก็ต้องโทรถามคุณพ่อเปียกอยู่แล้วเพราะว่าพ่อเปียกเป็นเจ้าของนกจะรู้ดีว่านกตัวไหนเป็นตัวไหน
ครับใช่มันต้องรู้เพราะว่านก
ครับถ้าคือถ้าไปตรงนั้นเราก็สามารถไปดูตัวได้
รู้ตัวได้แต่เขาจะรู้ว่า
อ่า อ่านกตัวนี้เป็นยังไง
มันเป็นยังไงยังไงเขาไม่รู้เขาต้องถามเราเหมือนเดิม
ครับ ครับ อย่างน้อยพ่อก็ต้องโทรประสานว่ามันเหลือตัวไหนบ้างพอพอพอบอกว่าตัวนี้เหลือนะก็จะได้รู้อ๋อตัวนี้มันเป็นยังไงขันยังไงคูยังไง
ครับ ครับ เขายังบอกเลย ทำไมจำได้หมดทุกตัวแต่กรงไหนกรงไหนนะ ไอ้นี่มันชื่ออะไรนี่มันชื่ออะไรเขาเป็นเรื่องเขาไม่รู้นะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ บอกเขาบอกเขาไป
ครับนี่แหละครับคือคนที่พูดง่ายว่ามีประสบการณ์ด้านนกเขานี่ก็คือพูดง่ายว่า ไปเจอที่ไหนก็จำได้ครับ
ครับ
นกนะนะครับมันจะจำได้ครับถึงคุณจะพูดง่ายว่าขโมยไปยังไงก็คือเห็นแค่ตัวก็จำได้แล้วครับนกนะ
เสียงก็รู้แล้ว
ครับผม บางคืออย่างเช่นผมนี่ไม่ต้องขัน ขอให้เห็นตัว
เห็นตัวก็รู้แล้ว
นะเห็นตัวแค่นั้นเห็นตัวเห็นลายคือจำได้เลย
ครับ
นะเพราะว่านก ลายไม่เหมือนกันสักตัว
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันสักตัวนะครับพอเราจำลายนี้ได้แล้วก็ไปเห็นปุ๊บนี่
แม้กระทั่งนิ้วบางทีเราเราอยู่กับเขาเนี่ยเรารู้ว่านิ้วมันพิการตรงไหนมีเล็บตรงนี้มันเป็นยังไง
ครับใช่ครับใช่ครับนั่นแหละ
อ่านิ้วตรงนี้มันมันงอไม่ได้เรารู้เรารู้
ครับนะ นอกจากจะถอนขนเหลือแต่หนังแล้วพ่อเนาะก็จะจำไม่ได้
ใช่ จำได้ถ้าเป็นถ้านิ้วมันรู้
<laughs> อ๋อจะดูนิ้วอีกเอาทีนี้ว่าไอตัวนกปากแดงยังอยู่ไหมครับ
ยังไง
อืมยังเก็บไว้อยู่
เก็บไว้
ครับ
มันเป็นตอนนี้ปากมัน ออกเป็นแล้วนะ
อู้ปากเป็น
เป็น
ปาก
ปากโนรีน
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพี่น้องครับมันจะ
ดูได้เลย
มันขึ้นเองใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ขึ้นเองมันหักเองมันมันจะหลุดแล้วก็มันก็จะขึ้นอีกข้างบนน่ะ
อืมครับ
มัน มันจะมีแต่ข้างบนน่ะ
ครับอันนี้คือปากแดงนะครับที่ดูครั้งที่แล้วจะเป็นมุมปากนะครับมุมปากจะแดงตัวนี้ก็ยังหวงอยู่นะว่าเนาะ
ตัวนี้ คน
และ
โทรมาอยู่กรุงเทพก็โทรมาอยู่
ครับ ครับไอหลังจากที่ผมเนี่ยเนี่ยพ่อได้ออกต่อสักครั้งไหมครับนี่
ออกออกมาอาทิตย์ที่แล้วก็ออก
อืม
เอาไป เล่นป่า แต่ฝนตก อาทิตย์ที่แล้วออกวันวันอาทิตย์วันเดียวแหละ
ครับอันนี้คือเจ้าปากแดงนะครับพี่น้องครับมุมปากนะครับมุมปาก นะครับที่ติดกับตรงหมึกซอสนะครับมันจะแดงนะพ่อเนาะ
นั้นจะเป็นปากโนรีครับ
แล้วก็จะเป็นปาก
ปากบน
กำลังจะงอลงอะครับ
ครับ
ครับอีกตัวนี้คืออะไรนะพ่อตัวนี้
อันนี้จะกุกเดียว
เดียว
นกคารม
คารม
คารมมีครบทุกอย่างเล่นเล่นสะใจตัวนี้
ครับ อ่าครับคือตรงเนี้ยถ้าให้ดูก็คือพูดง่ายๆว่านกที่คุณพ่อเปียกคัดไว้นี่ก็คือพูดง่ายๆว่าทีเด็ดแล้วล่ะผมว่าทีเด็ดของทีเด็ดของของค่ายแล้วท่านถึงได้คัดไว้แค่แค่นี้นะครับ ห้าหกตัวนะครับ
นิลการก็อยู่โน่น
อ่า
หอครูก็อยู่โน่นหอครูกำลัง เตรียมฝึกได้แล้ว
อ๋ออยู่ ที่เหลือคือหอคูอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นใช่ไหมพ่อ
ครับใช่
หอคูแล้วก็นกอ่านกดำอ่ะเนาะนกนิลการอ่ะเนาะพ่อเนาะที่ผมมาดูครั้งครั้งครั้งที่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่เอาไว้นั่นหมด
ครับ โห
เจ้าหอครูนี่คารมดีคารมจัดเลยล่ะ
ครับ
เล่นดี มันก็เล่นไม่ไหวหรอกเรา
อืม ครับ
ไปไม่ไหว
เนี่ยนะครับตัวนี้คือคารมจัดจ้านนะครับพี่น้องครับ อ่ามีอ่างไหมพ่อ
ตัวนี้ไม่มีอ่าง
ตัวนี้ไม่มีอ่างเนาะแต่ว่าคารมนี่ใช้ได้เลย
คารมมีครบมีทุกอย่าง เจ้าพุทโธโกโกมีหมด
ครับ ครับครับ อืม
มีทุกอย่าง
ครับนี่แหละ อ่าตัวที่เป็นนกใหม่ที่บอกบอกว่ามันหมานเลยนะพ่อที่ว่าได้ออกเอ
อ๋อ ออก ทุกครั้งได้ทุกครั้ง
ครับ
นี่ ที่ว่าเจ้าขนเพชรเจ้าที่ว่าต่อได้อยู่นี่
อ๋อเจ้าขนเพชรนี่เนาะ
นกที่มาดู
ครับ ขนเพชรก็คือเส้นหนวดแมวนั่นแหละพี่น้องครับ
เส้นหนวดแมว
ครับแต่คุณพ่อเรียกจะชอบเรียกว่า นกขนเพชรนะครับ อ๋อ นี่ครับนก
เนี่ยตัวนี้ขันดีเป็นนก ขวบกว่า
อืมเป็นปีก
ที่บอกอาจารย์เอ็กซ์วันนั้นแหละ
นะครับ กีบบัวนี่ไม่ต้องห่วงครับเยอะตัวนี้ นะครับ
ไปวันแรก
คารมจัดจ้านไหมพ่อนกตัวนี้พ่อ
คารมมีแต่ไม่ไม่ออกจะไม่ออกพร่ำเพรื่อ มี
อ๋อจะทำแบบสลับหนักเบาบ้างใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับใช่ใช่
เอา
แต่มันมันจะไม่ไปเลยมันจะไม่ปุ๊บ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 ไปเลย
ครับโอ้สวยนะครับนกตัวนี้
มันจะเป็นนกออดด้วย
โอ้มีออดด้วย
ครับ
ครับผม
เสียงกลางหาใหญ่
อืม
เพราะฟังบนต้นไม้ก็เพราะ
ครับ
ตัวนี้ตะ ตะเคนเอาไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ตะเคนแกอยากได้
แล้วก็กลับคืนมาใช่ไหมครับ
เอากลับมาเพราะว่าคิดถึงมัน
สวยสวยพี่น้องตัวนี้
<laughs> ไปวันแรกไปต่อตะเคนแกเจอแกเลยอยากได้เลยนะ
ครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
ตัวนี้ เจ้าคารมครูอ่างด้วยหนุนครูด้วยหนุนอ่างด้วย
โอ้หนุนอ่างนะครับ
นี่แหละนกต่อไม่ต้องห่วงว่ามันจะไป ไม่ต้องห่วงว่าจะขันไม่ขันไปไว้ไหนก็ขัน
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า พอคัดไว้นี่คือมันมันต้องมีดีอยู่แล้วนะครับเป็นน้องนกห้าหกตัวนี้ นะครับเพียงแต่ว่าเรามาดู ดูเสริม นะครับดูเสริม เพิ่มเติมนะหนุนอ่างนะหายากนะครับนกหนุนอ่างไม่ธรรมดานะ บางตัวคูอ่างแต่ไม่หนุนอ่างเยอะแยะนะครับ
อันนี้มันจะหนุนอ่างหมด
อ่า หนุนอ่างบ่อยไหมพ่อ
ก็ไปเรื่อยๆก็ก็บ่อย
อืม
เล่นไปเล่นไปก็หนุนอ่างมีกูโก้คุก
ครับ ครับอืม
ทำคารมไปแล้วก็มาหนุนอ่าง
ครับ
สองมั่งสามมั่ง
อืมหายากหายาก แต่ก็คงจะได้ยากนะตอนนี้เพราะว่าพ่อได้เหลือไว้ฟังนะมันเป็นนกที่เราประทับใจนะพ่อเนาะประทับใจแล้วเราก็
ใช่ มันถ่ายขนเนาะ
ครับเก็บไปช่วงนี้นกถ่ายขนแหละครับช่วงนี้นกไม่ค่อยคึกนกต่อบางคือมันเป็นครั้งที่สองอันนี้ยังไงนะพ่อตัวนี้
ถ่ายขนถ่ายขน ตัวนี้สามกุกเต็ม
อ๋อ นกสามกูกตัวที่ผมมาดูที่ครั้งที่แล้วนะเนาะพ่อเนาะ
ไม่ใช่ยังไม่ตัว
มาใหม่อีกเหรอ
ตัวนี้ตัวที่ว่าได้มาอยู่ตรงหลวงตาโนนี่ สามกุกเต็มเลย
โอ้ เต็มเลยใช่ไหมพ่อ
เต็มเลยคารมดีด้วย
อืมอ๋อแสดงว่าเพิ่งได้มาใช่ไหมครับเนี่ย
ได้มา
เข้าขวบหรือยังพ่อ
อ่า ยังยังยัง ช่วงพฤศจิกา ธันวาธันวามั้ง
อ๋อธันวาเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่
โอ้ครับครับครับ
แต่ขันนี่ไม่มี
สามกุก
ไม่มีห้อยเลย
ครับ
แล้วก็ปล่อยบางทีมันปล่อยคารมของมันเหมือนอยู่ป่าเลย
เสียงอะไรพ่อเสียงอะไรนก
เสียงเล็กไปกลาง
อ๋อ
แล้วเสียงมันจะหองเสียงมันโอ้ฟังชัด
อ๋อเล็ก เล็กเล็กหองใช่ไหมครับโอ้ก็ก็พอฟังครับถ้าอย่างนั้นนะ
เล็กหอง เล็กไปกลาง
ครับ อ่า
มันจะดังไปเรื่อยๆ
ครับครับครับถ้าเสียงหองมันจะเพาะอยู่แล้วครับทุกทุกเสียงเลยเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่ก็เพาะไปอีกแบบหนึ่ง
เพราะมันเป็นนกใหม่ เอาไปไว้ นั่นแล้วนะ
ครับ
เอาไปหมดแล้วนะนี่คิดถึงเขา
ครับ
พอดีเขา
<laughs>
ไปถอนปีกถอนหางมันพึ่งพึ่งพึ่งขึ้นใหม่
โอ้ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมขนมันมันดูแบบเหมือนเป็นนั่นแล้วนะครับผมก็เลยงงว่าได้มาครบขวบหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดได้ช่วงเดือนธันวาเมื่อกี้ก็แสดงว่ายังเป็นขนป่าอยู่แต่ว่าเขาไปถอนใช่ไหมพ่อ
ไปถอน
โอ้ผมก็ว่าอยู่ผมก็ยังงงๆอยู่กำลังเปรียบเทียบอยู่ว่าเอ๊ะมันทำไมมันเหมือนมันออกเป็นคล้ายๆขนบ้านแล้วนะครับ
ก็เลยว่ามัน เอ๊ะมันหาป่าไหนก็หายากสามกุก
ครับ
ก็เลยมันเลี้ยงไว้ไว้ฟังไว้
ครับ
นั่นมันก็ได้
อืม
ถึงเราไม่ได้เล่นเราก็ไว้ ฟัง
ครับใช่ครับเอาไว้
เวลาปล่อยคารมมันปล่อยเพราะมีครบเลยนั่นนี่
ครับ ทีเนี้ยนกตัวเนี้ยถ้าปล่อยได้นี่จะตัวไหนพ่อถ้าตัวจะแบ่งให้หนึ่งตัว
อ๋อ ก็คงจะเป็นตัวนั่นนะ
ตัวนี้เหรอพ่อตัวนกใหม่นี่เหรอ
ไม่ไม่ตัวใหม่นี้ ตัวใหม่นี้มันเอา
หมาน
ก็แบ่งได้ถ้าจะนั่นแต่ว่า ให้ให้เล่นดูมันก่อน
อ่าอันนี้คือ
มันไม่มั่นใจไง
อ๋อจะแบ่งตัวหนุนอ่างนี่แล้วพ่อ
ได้ตัวนี้เอาไว้เลยถ้าเพราะว่ามั้นมีตัวอ่างอยู่เจ้าปากแดงก็อ่าง
โอ ครับ
เจ้าปากแดงก็อ่างตัวนี้ก็อ่าง
ครับ โอ้ถือว่าหายากอยู่นะพี่น้องนกหนุนอ่างนะครับ
โอ้เล่นดีไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้
อ่าผม ตั้งแต่ผมได้มาผมก็มีแต่เจ้าอ่างผมนะครับที่หนุนอ่างนอกนอกนั้นไม่มีนกหนุนอ่างหายากมากนะครับ นี่
แต่ขนมันถ่ายอยู่
ตัวนี้ ครับ
ใส่ง่ายเล่นง่าย
นกยังถ่ายขนอยู่พี่น้องครับ คนดูขนตรงหัวก็ได้ครับ ขนหลอดขึ้นเต็มเลยนะครับ รอสักหน่อยนะครับนกก็คงจะคึก
ถ่ายทุกตัว
ครับ นี่หนุนอ่างนะพี่น้อง
นี่คนอยากได้อยู่
ถ้าใคร สนใจก็
แต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกเขาหรอก
โทรมาได้นะครับพี่น้องเนาะผมถือว่าผมมาหาให้แล้วนะครับเพราะว่าจะให้ผม อ่าแบ่งให้นกผมผมไม่มีนะครับ <laughs> นกผมไม่เยอะ นะครับก็นึกถึงแต่พ่อเปียกอย่างเดียวนะครับที่ว่ามีนกเยอะๆเนี่ยนะครับ
เสียงยังไม่นั่นเลยเพราะว่าขนมันถ่าย นี่ก็หลุดก็ถ่ายนะ
ครับ อ่างสูงสุดเท่าไหร่พ่อสูงสุดของ
แปดเจ็ดแปด สองตัวนี้จะเจ็ดแปด บางทีก็ สองสาม
เสียงก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่พ่อตอนนี้
ครับตอนนี้มันถ่ายขน
ครับ
ก็เต็มอยู่นี่
ครับ
เต็มพื้นมันอยู่นี่
เสียงยังไม่ค่อยออกครับนกอ่ะรู้รู้รู้เลยว่าเสียงไม่ออกครับเพราะว่านกมันถ่ายขน
ครับ <laughs> ถ่าย ถ่ายขนเต็มพื้นอยู่
ครับ
ยังไม่จับมันหรอก แต่นกตัวนี้จับสบายใจไปเดี๋ยวนี้ก็ขันเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องห่วงไม่ได้ห่วงหรอก
ครับ ครับ แต่ว่าต้องรอให้มันถ่ายขนเสร็จก่อน
แต่มันไปเล่นมันไม่สบายใจเท่าไหร่เรา
ครับ ครับ
นั่นขนใหญ่ขนนั่นออกหมด
ครับผมยังร่วงอ้าวตัวนี้นะครับนี่ขนบัวเต็มเลยครับขนหลอด
ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่เอาออกอาทิตย์ที่แล้วนี่
นะ ครับ ก็เอาง่ายๆว่าตัวนี้ก็คือถ้าจะแบ่งก็ก็แบ่งได้ตัวนี้นะพ่อเนาะ
ได้ตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียวนะครับแต่ว่าผมว่าสุดยอดแล้วล่ะ
<laughs>
นะครับน่าจะสุดยอดแล้วล่ะเพราะว่าท่านคัดไว้นี่
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ไม่ได้ไม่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 ว่าราคาคุย
ครับ
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ขันแล้วตัวนี้ไปต่อนี่ มันมีผลงานเยอะแล้ว
อ๋อก็เลยมั่นใจว่าปล่อยนี่คือ
มั่นใจ
ไม่ขายหน้าแน่นอน
ใช่แต่ถ้าจะเป็นนกอย่างนั้น เราไปต่อจริงเราได้ทุกตัวทุกวันที่เราไป
ครับ แต่มันยังเป็นนกใหม่อยู่ใช่ไหมครับยัง
สี่ห้าแต่เป็นนกใหม่
ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
แต่เวลาไปเล่นมันอาจจะไม่ ถูกใจผู้ที่เอาไปก็ได้แบบ
อ๋อเอาใช่ครับการซื้อนกก็ต้องหานกต่อนกอะไรที่มันเจนจัดแล้วนะพี่น้อง
ไม่สบายใจ
นะครับอืมนกนี้สวยสวยครับสวยแล้วก็หนุนอ่างนี่ผมบอกตรงเลยว่าหายาก นะครับ
ตัวนี้ก็ตัวที่ว่าหนาวเดือนห้าไง
อ๋อครับครับครับ ถ่ายขนเต็มนี่ก็คือแบบได้เลยนะครับ ผมว่า จะเอาอีกแล้วครับ สี่ อ่ายกนี้สี่อ่ายกนี้สี่
บางทีก็สามสี่ บางทีก็แปดอะไร
โอ้โหสูงสุดแปดนะครับ
ทั้งสองตัว
ครับ ถ้ามีใครสนใจนี่ ประมาณเท่าไหร่พ่อประมาณเอาแง้มราคาเลยบางคนถามเลย
เอา
<laughs> เอา
พูด
กี่เท่า
ง่ายๆเลยนะ
ครับ
พูดง่ายๆเลย สามเท่าให้เลยนะเนี่ย
โอ้
ไม่ได้บอกว่าราคามันต่ำหรือว่ามันสูงนะ
ครับ
ให้เป็นเป็นราคานี้เลยคือราคาที่มาตรฐานของนกตัวนี้นะ
ครับ ห้ามต่อเอาเท่านี้
ห้ามต่อ
เอาเท่านี้สามเท่านะพี่น้องครับโอ้เอาใครดูก่อนก็ค่อยโทรมาแล้วกันนะครับผมอ่าแต่ว่าหนุนอ่างเนี่ยผมว่า
<laughs> ใช่ใช่
มันหายากครับพี่น้องครับอ่า
นกตัวนี้เล่นไม่ได้ห่วงเลยครับบอกเลย
นกทั่วไปนี่ผมว่าหาเจอง่ายมากนกที่เป็นคารมจัดจ้านนี่นะครับแต่หนุนอ่างนี่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นกมันฟังเพราะ แล้วนกก็ นกป่าก็จะ ผมว่ามันมันมันโดดเร็วนะนกเรียกปุ๊บแล้วหนุนอ่างเนี่ย
ใช่
นะครับอ่า ก็ต้อง ลอง ถ้าใครสนใจก็โทรมาดูครับมันเอาอีกแล้วครับนก นะนกถ่ายคนอยู่แล้วเดี๋ยวสักหน่อยคงขึ้นเต็มที่ครับนกอ่ะ เนี่ยครับ มันจะคูไม่หยุดนะผมว่านกตัวนี้เนาะพ่อเนาะใช่ไหม
คูไปเรื่อยเลย
ครับถ้านกสมมติว่านี่นกติดมันก็จะคูเรื่อยๆสไตล์เป็นยังไงนะว่าสไตล์นกตัวนี้
โอ้นกเข้าเนี่ยมันจะดึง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 
ครับ
ดึงบางทีมาออด เสียงเบาๆ ออดเสียงเบาๆ
ครับ
ทีนี้ก็เร่งดึงโผล่แรงๆขึ้นมา
อืม
ถ้านกติดมันจะ คูไม่หยุด มันจะอยู่อย่างเงี้ย
สอง อ่าตอนนี้เปิดสี่อยู่ตลอดเลยนะครับ
มันยังไม่คึกนัก
ครับ นี่นะครับอ่ะก็ถือว่าวันนี้ผมก็ มาหานะครับให้พี่น้องแล้วนะครับผมยังไงก็ค่อยโทรมาแล้วก็อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งบ้านทีมงานเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อีกเยอะเลยนะครับ
เยอะนะครับเยอะ
ครับค่อยโทรมาหาว่าเปียกเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าท่านจะได้บอกถูกตัวว่าอะไรยังไงคิดว่าน่าจะไม่แรงนะตรงนั้นนะครับผมพอแบ่งกันได้เนาะพ่อเนาะ
ก็ พอแบ่งได้
ครับพอแบ่งได้
ไม่แรงหรอก
นะ ครับ
หมายถึงว่า ทีมงานก็ คนคนมองว่า น่าจะนกแพง
ครับ
เพราะว่าทีมงานนี้เล่นเล่นนกคือเล่นเล่นราคาแพงจริง
ครับครับ
แต่เวลาปล่อยมันปล่อยไม่ไม่ถึง
ครับ อ่าบางทีเท่าทุนด้วยซ้ำ
เท่าทุนขาดทุน
ขาดทุนก็มี
นี่ เพราะว่าแบ่งกันไปเล่น
ครับ โอ้เสียงเพราะจริงๆครับตรงนี้
เสียงยังไม่นั่นเลย
ครับ อืม นี่แหละ ครับมันยังไม่เต็มที่ครับนก
ตัวนี้เสียงเล็ก
ครับเล็กหองครับ
เหมือนกันนะบางทีก็
ครับ
บางทีก็มีครั้งบางทีก็ไม่มีบางทียาว
ครับ ครับก็ลองโทรมาออดอ้อนพ่อเปียกดูเผื่อเผื่อท่านใจอ่อน <laughs> พี่น้องพยายามกล่อมไม่ได้นะครับผมนกพวกนี้ก็คือถือว่า คือพ่อเปียกก็ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับในการคัดเลือกนกนี้นะที่เหลือไว้นี่ผมว่าน่าจะนั่นนะครับก็ โทรมาคุยเอาแล้วกัน <laughs> นะครับว่ายังไงนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามาเยี่ยมพ่อด้วยเห็นว่าป่วยไม่สบายก็ไม่ได้มานานแล้วเนื่องจากนี่แหละครับด้วยโรคด้วยอะไรก็ ก็ไม่อยากไปหาคนสักเท่าไหร่มันก็เสี่ยงๆนะพ่อเนาะมันก็เซฟกันทุกคน
ใช่ มันเสี่ยง
นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อเปียกนั้นสุขภาพแข็งแรงนะพ่อนะนะครับอยู่ไปนะครับแล้วก็ลูกชายของพ่อเปียกนี่เป็นเป็นน้องเป็นน้องรักผมเลยนะครับเจ้าเบสนี่นะครับผมเป็นเล่นดนตรีด้วยกันมาแต่ก่อนก็ยังยังรักยังเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้สุขภาพของคุณพ่อนั้นแข็งแรงนะครับผม
ครับผม
แข็งแรงอยู่นานๆนะพ่อเนาะเดี๋ยวถ้าแข็งแรงอีก
ครับ พยายาม
แน่นอน
พยายามจะ
ได้ต่อนกแน่นอน
พยายามจะกลับคืนไปต่อนก
ครับผมโอเคครับ
ตอนนี้แบ่งก็เพราะว่าเราไปเล่นไม่ได้คนอื่นเขาเขาจะเล่น
ครับครับ
เรามาเก็บไว้คนเดียวมันก็
ครับ
อาจจะไม่เป็นความสุข
ครับมันมัน พูดยังไงว่าถ้านกมันไม่ได้ออกเลยมันก็จะไม่เก่ง
ใช่
สู้เอาไปให้คนที่แบบว่าเขานั้นให้ไปออกให้ไปต่อให้อะไรเราบ้างอย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วเราค่อยไปเอากลับคืนมามันก็จะเก่งถ้าเกิดเราเราเอาไว้อย่างเงี้ย สองสามปีนี่นกเก่งๆสุดท้ายมันก็ไม่เก่งเพราะว่ามันไม่ได้ไล่นะครับมันไม่ได้ไล่ประจำเนาะว่าเนาะ
ก็จะไม่เก็บ ใช่
ครับผมเอาล่ะครับก็ไว้ประมาณนี้ยังไงก็ นะครับให้คุณพ่อนั้นได้สุขภาพนั้นหายโดยเร็วนะพ่อนะเป็นปกตินะผมก็จะมาต่อนกกับคุณพ่อเหมือนเดิมนะครับก็ไว้ประมาณนี้ก็เช่นเคยครับผมฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อเปียกครับคุณพ่อเปียกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ